สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Game ครับ กับเกม Roblox นะครับ กับตัวเกม Anime Last Stand นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึง ฝันร้ายที่เมืองที่ 3 นะครับผม ก็จะใช้เพียงตัวละครเพียง 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ มันก็ผ่านทุกอย่างเหมือนกันครับ ก็แค่มีตัวแช่แข็งนะครับ ตัวทำ damage นะครับ แล้วก็ตัวตังนะครับผม ก็มีแค่ 3 ตัวนี้ก็ผ่านได้เหมือนกันครับผม ถึงว่า buff มันจะไม่หรูหราอลังการนะครับ ก็สามารถเล่นผ่านได้เหมือนกันครับ ก็ รอบนี้เราก็จะไปนะครับ เรื่องราวนะครับ ไปรอบที่ 3 นะครับผม เราก็มาดูนะครับตอนนี้ก็คือมิติ ข้อมูลกวงนะครับผม มิติข้อมูลกวงนะครับผม เราก็จะเล่นระดับฝันร้ายเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ ครับผม แล้วรอบนี้เราก็จะจัดตัวละครใหม่นะครับ เพราะว่าจะปั้นตัวละครเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เลเวล 56 นะครับ เราจะตัวอะไรไปดีนะครับ เห็นไหมครับ ได้คลิปที่แล้วนะครับ 56 2 ตัวนะครับ รอบนี้เราก็จะเอานี่ครับผมเอาตัวนี้ไปนะครับเบสต้าไปด้วยนะครับ แล้วก็นามิตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นตัวประกอบนะครับ เพื่อเอาเลเวลตัวละครนะครับ มันปั๊มง่ายนะครับ ต่อไปก็เป็นการเข้าไปนะครับผม แล้วก็เลือกด่าน 6 นะครับแล้วก็เลือกฝันร้ายนะครับ แล้วก็กดเริ่มนะครับผม กดเริ่มนะครับ เป็นการตั้งแบบง่ายๆนะครับ ตัวละครนะครับ อันนี้ผม test มาแล้วครับ ที่ผมเล่นแบบนี้นะครับ คือ test มาแล้วครับ ลองแบบค่อยๆทำดูนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไรดีนะครับ ครับผม จุดตั้งเหมือนเดิมครับ หามุมนะครับ ยิ่งตั้งใกล้ยิ่งดีนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่าครับผม ตัวเงินก็วางแถวๆนี้แหละครับ จะได้อัพง่ายๆนะครับ ดูแล้วต้องตั้งตัวยิง2ตัวก่อนนะครับ เราต้องดูเหตุการณ์เกมด้วยนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็รอเงินนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้ monster เดินช้าลงนะครับ ต่อไปก็อัพเงินนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ต่อไปก็สร้างตัวยิงเพิ่มนะครับ ค่อยๆปรับทีละ step นะครับผม ค่อยๆเล่นครับ บางทีผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ กลัวไม่ผ่านนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เวลาผมเล่นผมก็ตั้งใจ มองดูนะครับว่า เราพอทำผ่านได้ไม่ได้อะไรนี่ครับ ตอนนี้เรามีเงินพอนะครับ รู้ว่าเราอัพ เงินยอดเงินเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเริ่มอัพตัวละครแล้วนะครับผม เราก็เพิ่ม damage แล้วนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะลุ้นหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ขนาดนั่ง รู้ว่าน่าจะผ่านไปนั่งเงียบนะครับผม กลัววางผิดจุดนะครับ คลื่น13นะครับจะเป็นคลื่น14นะครับผม คลื่นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เหลือก็เริ่มอัพตัวละครแล้วครับเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะสุดท้ายแล้วครับ14นะครับ วงมันก็จะกว้างขึ้นนะครับวางแค่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ พอ15แล้วก็ตัวปั๊มเงินไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ขายทิ้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทำไมถึงต้องอัพตัวไกลๆนะครับเพราะว่าเวลาบอสเดินเลยนะครับมันก็จะยังยิงได้ไกลอยู่นะครับ ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆอัพ แต่ก็จะผ่านได้ครับ มันวางได้สูงสุดคือ4ตัวนะครับตัวละครตัวนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็มานั่งลุ้นนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือโรซ่าตัวแช่นะครับใจเย็นๆอย่างเดียวนะครับ ถ้าตัวนี้พ้นระยะการเดินนะครับเราก็ขายทิ้งนะครับ แล้วมาอัพตัวใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนหมดระยะทางครับแล้วก็ขายนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละจุดอย่างนี้นะครับ คนระยะก่อนครับหายทิ้งนะครับ นี่ครับผม รอบนี้ก็จะเป็นแบบว่าขายสลับที่ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เริ่มตึงมือนะครับผม เกมมันก็เริ่มตึงมือไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ แค่สามตัวละครก็ผ่านได้นะครับผม เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวละครมากมันผ่านง่ายกว่านี้ครับผม อันนี้ก็ให้ดูว่า มันเป็นสเต็ปการเล่นแบบมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามระดับนะครับผม แต่คลิปต่อไปเนี่ยครับ ก็จะใช้ตัวเด่นเยอะกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่า พอมารอบนี้นะครับ เริ่มมีการขายของเริ่มอะไรแล้วนะครับผม ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนดันที่มันเลเวลสูงมากนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวละครนะครับ ก็ได้เลเวลเยอะขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ รอบนี้ได้เลเวล65นะครับ เห็นไหมครับ ได้เลเวลถึง65เลยนะครับผม ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็ช่วยทำให้ตัวละครแบบที่เราอยากปั้นนะครับ ให้เลเวลสูงไวครับ มันเก็บเลเวลตัวละครไม่ยากนะครับ ไม่ต้องรวมนะครับ เวลาเรามีตัวซ้ำเราก็กดอย่างนี้ได้เลยครับผม แล้วก็เลือกขายได้เลยนะครับผมนี่ครับ กดขายไปเลยครับผม เพราะว่า มันยังไงมันไม่ต้องไปรวมนะครับ เพราะว่าเก็บเวลง่ายกว่าครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็ผ่านมา ถึง เมือง3แล้วนะครับ ก็ผ่านแบบระดับยากแบบ ชิวๆนะครับ ตัวละครน้อยๆนะครับ แต่คลิปหน้านะครับ ตัวละครเยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าบอสนี่เลือดตั้ง 2M นะครับ ก็ต้องมีการ ใช้ตัวเด่นๆเยอะพอสมควรนะครับ เอาละครับผม งั้นไว้พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ